งใสรับรองว่าไม่เคยกินแล้วไม่เคยเห็นเรามาดูวิธีทำเลยง่ายๆเลยนะอันนี้คือลำไยจะใช้ลำไยอบแห้งแบบสมัยใหม่ก็ได้นะแต่ผมว่ามันอร่อยสู้แบบนี้ไม่ได้ไอ้นี่มันธรรมชาติดีกว่าอร่อยกว่าเราก็จะเอาลำไยเนี่ยใส่ไว้ที่จานเลย ไม่ต้องกำหนดนะก็อยู่ที่ปริมาณคนกินนะกินหลายคนก็ใส่ไปเยอะกินน้อยคนก็ใส่น้อยโอ้โห หอมหอมไหมลำไย หอมจังเสร็จแล้วเราจะไปใส่น้ำแข็งกันเลย นี่เลย พอได้น้ำแข็งมาแล้วเราก็ใส่ เดี๋ยวนี้ทันสมัยไงใช่ไหมสมัยก่อนมันต้องใช้ไอ้ม้าใสไอ้ที่เป็นม้าแล้วก็ใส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 อย่างเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว เอาละ นี่ต้องเอาจานมาลองรอไว้ก่อน เราก็ให้เขาพูนๆขึ้นมาให้มันดูอย่าไปกดแน่นๆนะอย่าไปกดแน่นเดี๋ยวไม่อร่อยถ้ากดแล้วไม่อร่อยเพราะว่าเวลากินเนี่ยเราต้องใช้หลอดดูดช่วยด้วยไง เมนูง่ายๆเสร็จแล้วเอาโอเลี้ยงราดเลย นี่ ราดไปเลยโอเลี้ยงราดไปเลย นะ พอแล้วอย่าเยอะนี่ แค่นี้แหละเรียบร้อยแล้ว น้ำแข็งใสโอเลี้ยงกับลำไย เวลาเรากินเนี่ยนะเวลามันเป็นน้ำเราก็ใช้หลอดดูดเอาหลอดดูดน้ำกินอยากกินเนื้อเราก็เอาเนี่ยลำไยกับน้ำแข็งกับเนื้อกินอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็จะเห็น เนื้อลำไยนี่ ตักมามันจะโดนทั้งน้ำแข็งทั้งลำไยเลย แล้วกินไปคุยกันไปก็อดูดไป สี่คนก็ลุมดูดอยู่จานเดียวนี่แหละ <laughs> แค่นี้เองง่ายๆ บะหมี่เฮียป๊อกตรงข้ามพญาสุเรน20นะครับสงสัยอะไรผ่านไปเจอแวะถามได้นะคุยกันได้ถามได้สงสัยเมนูไหนที่ถ่ายไปแล้วสอนไปแล้วถามได้แต่อย่าลืมล่ะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย นะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ